Z T V.
ท้ายรายการกับ Z Special เอก็มีเรื่องราวแซ่บๆมาอัปเดตกันเหมือนเช่นเคย ไปชมกันเลยค่ะ
บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดจัดพิธีมอบทุนการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แก่นักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยมีรองอธิการบดีฝ่ายการนักศึกษาพร้อมคณาจารย์และคณะผู้บริหารระดับสูงร่วมแสดงความยินดีค่ะ ตลอดมาบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษาอันจะเป็นรากฐานที่สำคัญยิ่งต่อการพัฒนาประเทศชาติ จึงได้ส่งเสริมการศึกษาของเยาวชนไทย ผ่านการมอบทุนการศึกษาเพื่อสนับสนุนแก่นักเรียนนักศึกษาที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างต่อเนื่องค่ะ กิจกรรมมอบทุนสนับสนุนแก่นักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เริ่มมาตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยสิบหก ต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันเป็นครั้งที่ ห้าสิบ มีนักศึกษาได้รับทุนแล้วทั้งสิ้น หนึ่งพันสิบ ทุน คิดเป็นมูลค่า ยี่สิบล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย บาท ในปีนี้มีนักศึกษาเข้ารับทุนการศึกษาจำนวน สิบสอง ทุน รวมมูลค่า เก้าแสนหกหมื่น บาท โตโยต้าจะมุ่งมั่นสร้างโอกาสทางการศึกษาแก่เยาวชน อันจะเป็นรากฐานสำคัญในการสร้างสังคมให้ดีขึ้น และหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักศึกษาที่เป็นผู้รับในวันนี้จะได้มีโอกาสพัฒนาตนเอง เป็นผู้ให้แก่สังคมในวันข้างหน้า การสนับสนุนทุนการศึกษาถือเป็นกลไกส่วนหนึ่งที่จะร่วมผลักดันให้สังคมไทยไปสู่เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตค่ะ